Uh, hi everyone. I'm here at Tha uh, Luang Festival in 2022. You know, this Tha uh, Luang Festival is a loud traditional ceremony. Every year, but this year they're doing bigger or oh, the ceremony bigger than any uh, year because after 2019, they, they never do it or celebrate it, but this year they do bigger. Not enough, not you uh, don't Luang. พอมวันนี้มันงานนวัสก,การบุญพระธาตุหลวงของปี2002เนาะและ้วบริเวณข้าพเจ้านี่ก็เป็นเดินธาตุหลวงเกา่าบางคนชื่อได้เนาะเดินธาตุหลวงแห่งนี้ก็เป็นเป็นบอลตีขี้แข็งมากเนาะเดี๋ยวนี้ก็เป็นคอนกรีดมาแล้วเราเป็นลา,ลายยางมาเหมือนแรกบางคนนะเครียดเนี่ยแหละนะเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าก็ัตริย์ยามยางเละอันนี้ก็เป็นมือวันทีสาม วันท yeah. ี่สามคงเดินชีว wow ิตเ้อคงเดินชีวิตเดี๋ว่ามือแท้มันเดินอ่าวันที่สี่คงเดินชีวิตทั้งการเนาะอ่าเดินชีวิตเดีว่าคนก็เริ่มเริ่มเริ่มอ่าแข่งกันอ่าอ่ามาสอันสลอกกันแล้วเนาะเขนได้เนาะกาวจิสิพยัญมพีพี่น้องยังรอเนาะอ่าว้าวย่งไงเลยพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันที่สามวันที่สามนะพี่น้องเด้ออยู่ลรว ของเดือนสิบเอ็นาะงเดือนสิบเอ็สองพันสองแต่มือแท้แล้วก็เป็นวันที่สี่เนาะยังเป็นทางการวันที่สี่ของเดือนสิบอ่าสองพันสองเนาะแต่ว่าผนบริจัดมาหลายปีแล้วแสดงว่าปีนี้เป็นปีที่เฮ็ดยังไงเนาะแต่ว่าชิมิจะสีมือหรือพี่น้องเด้อจะซี่มือ ซีห้าหกเก็ดแปดเนาะก็คอยติดตามขับพระเจ้าไปเนะาะขับเจ้ากับกัปหากลับมาเตวังเวียงอืมกับเตวังเวียงว่ารับพระเจ้าไปอยู่วังเวียงกับหาคืนอ่าหกเบิ้งผาคืนเนะา,าะว่าขับขับเจ้าก็เป็นคนลาวแต่ว่ายวอยู่ไปอยู่ต่างประเทศได้สามสิบแปดปีแล้วอ่แต่มีปีนี้ได้เป็นย่างเลาะอะ่าบุญมัสการท่านหลวง เราะว่าขับเจ้าเองก็มาบ้านกันสิบสี่สิบห้าเธอแล้วอยากกีนี่นียมายางลิ้นญี่ปุ่นมัสการถ้าหลวงกับเฮดวิดีโอวิดีโอพี่น้องเบิ้งเนาะว้าววหึง้าพนกีให้พี่น้องมาเงินเนาะเล้วเสือกันล้มตัวหนึ่งสิบห้เสือกันลมเนาะปใคร ตัวนึง15ปันกีบสองตัวซาวพันกิบเนาะบวิจักเกตวิจักเกตเขาเลย15,000ันก100อต์นั่นอวันจ้าวปันกัอัม่บออัน่อ15ปันิบตัปันเสื้อกันลมตัวนึง15พันกีบสองตัวซาาาวาันกีบ เล่แล้วเลแล้วเสือกันลมชปนเ่งบองนสเนสองตัวสาวหากันกีบเลแล้วเลแล้วเสื้อกันลมโตหนึ่งสิบหาันกีบสองตัวสาวห่าันกีบเริษัทนี้เนาะที่เสิร์ตที่เสิร์ตสงตัวโอ้ยท h r e e t h o u s a กีบเงนี้เนาะว้าวมันส่งราคาเริ่มต้นสามข้ากันกปบว้า นะข้าพเจ้าอยู่อันนาบนอันนาที่ว่าขายเครื่องเนาะขายเครื่องเสื้อผ้าอันนี้ก่มือทีิพย์ขุนข้าพเจ้าที่ว่ากลับมาจากวงเวียงเออก็มาเบิ่งเนาะเป็นมือทิพย์ขุข่าพเจ้าเนาะแต่ว่าการสลอข้าพเจ้าอันนก่าเต็มคืนนี้พุ่นเนาะเออเต็มคืนนี้พุ่นเดี๋ยวแต่ว่าเครื่องสลายกะประมาณเดี๋ยวเครื่องตัวนี้ซอฮาบันกิบเนาะซอฮาบันกิบมันดอนดอนปลายเป็นส่งนุ่งเนาะ ว้าวอันไม่ีปุ๊บนะเสื้อท่านี้กันเป็นซาพกิบเนาะดนไปอย่างพหน้าเสื้อแต่ว่าข้าพเจ้าก็ไม่ได้ชื่อเสื้อว้าว This is uh, the first day I came to u uh, r I c o m e to u uh, uh Tha Luang Festival in 2022 yeah i have been here 2016 before the COVID yeah before the COVID because uh, because the COVID uh, 2019 yeah so i've been here every uh, three years one time or four years one time but i've been here like 14 15 times yeah already but i live in United States like uh, 14, 15 years I came here every year not every year every time I came here I mean I'm s o excited in my motherland Yeah. นะพี <eighteen> <í> ่น <m> ้องเนาะนี <m> ่ข้าพเจ้าก็ยังอยู่ประมาณเดินท่านหลวงเดินท่านหลวงพี่น้องเลือกจะว่าเป็นบริเวณที่ว่าเกมเนาะ I'm here at the entertainment area <m> Into treatment area. Actually, they celebrate uh thailand Festival initially four days, like fourth, fifth, and sixth, and seventh uh, on the this month. Yeah. But people exciting because because yeah. after 2016. They do a ceremony after that no more. This means about six years. Yeah. Now they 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 celebrate a, a ceremony the big one. Yeah. Yeah. That's why they do earlier. Over here, funny, mousey. So be yeah. Wow. Uh, over there? Yeah. I don't know caught that. เล้าใช้ซิงซาสวรรค์นะฮะเนื้อเทลลี่พริตซสันกิฟต์50บาทไทยแลนด์มันนี่ก็สบเอาดอลลาร์องหีไปเลยอินทุเทมันซนแต่เนาะเดเดบบบูซิโอเค that's okay it's a good fun นะครับเจ้าชิ้นยัวนะแถวเดินทัาทัาท่าหลวงเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบแบบพุทธจีลาเนาะที่ว่าเคยมันเหมุนทัาหลวงเก่าเนาะอ่าที่นี่มันเดินทัาหลวงอยู่ก็ได้เนาะว่าเดินทัาหลวงที่นี่มันไส้ตีขี้แข็งมากแข่งพุ่ธจืรเนาะตีขี้แข็งมากอ่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นยุเรื่ทัาหลวงก็ได้แต่ว่าอ่าเนี่ยบุญธรรมสกันพระทัาหลวงอ่าโซนนี่แปลว่าขายจะเครื่องนุ่งเนาะขายจะเครื่องนุ่งเนาะโซนนี่ ตรงเฮเวอร์ลิเมอร์ท่าหลวงเลสเซ่ท่าหลวงการ์ดท่าหลวงเพรส this area เดบิวส์จะดูอะไรฮัสตอร์ไรซิ่งฮ็อปกิ่งย่า เดี๋ยวข้าพเจ้าก็ชิมยามท่าไทยไปเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าห้าหนี่ง่ายหลายแต่สลายตอนนี้นเป็นเขตข้างไข่เครื่องเนาะอยู่เดินสะพัดหลวงอยู่เดินเลย,ยสลายเครื่องกับเครื่องกับงา 3, 000, นซาเป็นเก็บเนาะกระตูนเนาะือเป็นเสื้อกันเนืน้อเสื้อกันล้มซาเป็นเก็บที่งานเก็บเสื้อกันซาเป็นเก็บกับพอดอลลาร์นงไปเลยเนาะ ว้าวยังเสียงอยู่ว่าวินแจ็กกิตอลิฟฟินอะพาร์เกิฟนั่นเป็นดาวว้าว I don't know I don't k ายวิญญาณดิฟเนเซอร์เพนอลิฟฟอร์ตไฟพาร์เซนกิฟ Like $2 something. Yeah, $2 something. Short hand. This wind jacket like 30,000 kip. Wow. Example, okay? That's an example. ไม่เป็นขาดเจ้าโบมูนหรอกดนตรีเสียงดนตรีเนาะเมื่อเก่าชน่อน่าแค่้าเจ้งมีปัญหาอยู่ก็เป็นอย่างนั้เพราะว่าขาพเจ้าเฮตนาจะช่วยมันจะเจ็ปีแล้วเนาะแล้วเจ็ปีแล้วขาพเจ้าไม่มีเงินเดือนกินดอกเฮ็ดไปเรื่อยชือก็ถือเลนเล็กเียของเพลงกับบูนเนาะอรัโนว์อัชเสอร์เมกินันไอท้ายตั่วดูดูวิดีโอแบบ อันนี้เป็นส่วนมาดนัซซิกนะ maybe maybe เอฟเคไอท์คาร์บอไม่รู้บน my channel นี่นะครับขับเจ้ามันอยู่เขตอยู่เขตสายเครื่องอยู่เนาะแต่ยังอยู่เดนตรีดนตรีกับลายลายเพลงเจ้าจะได้เป็นลิขสิทธิ์ระเบิลิขสิทธิ์ครับเจ้าบุหูเนาะกระทายไปเลยเพราะว่าเป็นความที่ว่ามักเนาะ จะเท่ากันนะจากอ่าพวกยูทูบที่ว,ว,วาา่าเดีบบ๋ยวข้าขับเจ้าไปยังบริเงินก่อนบริเงินก่อกจ่าผมมีปัญหาเนาะเจ้าขับจะเห็นด้วยความมักอ่ามักเนาะมักทายฮุบมักทายวิดีโอเก็บไปเก็บชินงนอตเชิงพิเคตนะเคทเดินเดินท่าหลวงไงจ่าสไลช์เป็นท่านเกทเคร่งเงงนาะ เดยนี่ <Yeah. S 1> นเขาจนะ,ะายานไปทั้งอ่ะนะอาแกงไปทั้งอ่ะขอบใจหลา,า,า,ายแล้วลูกค้าเนาะที่มาพน่จะเป็นังไเนาไก่นาทีท้องไไปแมนราคาหนึ่งแสนกีบบอดได้แล้วอ่าไก่นาทีท้องไไปหมอนหนึ่งหน่วยราคาแสนกีบบอดได้แล้วเป็นขายเครื่องนอนน้อยนาะเป็นหมอนเครื่องนุง่งว้าว yeah. ังยนาสพาเนาะนรเจท่รขับเจ้าเคยมาถ่ายคลิปตัตวนึ่งเนาะยีนาสพาอ่าเป็นแบบเดินพระทหลวงเนาะอ่าคทันี่ยมาแวะมาบังบูลโลต้าตองเข้าได้เราตอนนี้นาที่ท้องหมอนเนาะสฉพพะหมอนอัน,น้เป็นเรื่องที่สามก็เนน่ารื่คิดเอกที่สามเรว่าสำกัรเท่าที่สี่อื่นหน่แสนกี่ัน คนหลายคนหลายคนหลา,หลาเลยจะเป็นทางข้างตา่างเนาะตางเส้นอ,อันนี้อยู่ทางหน้าเดคนเด้ออยู่เดินพระท่านหลวงอย่าว่าพี่น้องจะว่าคนร้ายที่ตานน่างเส้นเนาะครับเจ้าพญาเส้นอ่าวิดีโอนี่ดีคุณเสมอเพื่อให้พี่น้องได้เบิง่ง แล้วซ่อมภาพเจ้ายังมีเงินมีคันอยู่นนนนเนาะเรากระหิตไปเรื่อยถ้าพอไดตื่นการมิจะกดไล่าไอ้ก็เห็นแล้วก็กดติดตามพร้อมด้กดกระดิงหนหน่งให้เนาะว้าวไอ้เป็นสายหนึ่งทุกขับเจ้ากระตุ้นเต้นเนาะโบเคลมันยางรอฝนเชหลวงจักเชอร์หลังจาก38ปีว้าวนี่เป็นการโพสนารถเนาะว้าว ผานี้เท่น้อเนาะว้าวเดินพระท่านหลวงเนนเงเด้อเดินพระท่านหลวงยังพอทาเชือเนาะเดี๋ยวครับเจ้าจะไป่ายอีกหลายๆคลิปเนาะหลายคลิปว้าเปนรถยนิรันตเนรถยนิรนเานั้เนาะ แบ a นด์เม Look at that Look at the car It's a brand n m เดี๋ยวนี้ขับเจ้ามาจุดอยู่ห้างค้าแบบร้าวเนาะห้างค้าแบบร e า wow. มันกินอะห้าค้าขายทัไปเนาะว้าว ั <c oughs> ข่าปเจ้าขอปิดคลิปตัวนี้ไว้ช่วงที่นะี่เนาะแล้วก็จะจะเปิดคลิปหนะ้าเนาะจะเปิดคลิปหนะ้าเดี๋ยวนี้ก็มีนสปายาิงซัดอยู่ในนั้นเนาะว้าวสวัสดีสปายงซนะัดเนาะ ว่าคือเนื้อข้าพเจ้าพยาน้ำชิดคลิปตัวนี้นนอาจจะแล้แต่เปลี่ยนคดดนน้ำลดกระไรไปใช้ไป so ขอบใจทุกคนขับมาเบิงนะึงเนาะแต่อย่าลืมกดไลค์ให้คนเห็นกดติดตามคนด้วยกดติดตามนะเนาะ so this uh, close the this clip this is my first clip on the Tha Luang festival in 2022 so I wish you uh, see you next clip okay so thanks a lot for watching but don't forget to like, comment, and subscribe with me, please. See you next week.